ทั้งปวง พระคาถาป้องกันศาสตราวุธทั้งหลายทั้งปวงบทนี้ ท่านให้สวดภาวนาก่อนที่จะเดินทางไปทางเหนือหรือทางใต้ จะทำให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากภยันอันตรายทั้งหลายทั้งปวง และป้องกันศาสตราวุธต่างๆ ได้ดีนักแล Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. พระพุทธัง พระเจ้าคงหนัง พระธัมมัง พระเจ้าคงเนื้อ พระสังฆัง พระเจ้าคงกระดูก โอมเพชรคง คงตี คงสวาหะ โอมสิทธิการพญากาลเวก คงด้วยพระเดช พระคุณพระไตรรัตน์ คงด้วยอำนาจพุทธ ธรรม สังฆะ ข้าขออัญเชิญพระยันต์แปดทิศ พิชิตอาวุธอันตรายทั้งปวง คงด้วยเหล็กไหล คงด้วยเพชรพระอิศวร แคล้วคลาดศัตรู คงอยู่ทุกสถาน ฤลือ ฤลือ สวาหะ สวาหุม